เข้า
เข้าไม่ได้
พยายามเข้าได้ไหมได้ไหมได้ไหม ตัดวาร์ปไม่ดูดเลย ได้ไหมได้ไหม วาร์ปไม่ดูดไม่เดิดอะไรเลย เติมไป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  รวมหน้าบ้านก่อนรวมหน้าบ้านก่อน เข้าเข้าไหนเข้าไหนเข้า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 มาเข้ามาเข้ามา โบโบกดโบกดโบโบ แล้ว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 
กี่แล้วขึ้นกี่แล้ว
ทับหมดทับหมดทับไปทับไปทับ
User in your channel timed out.
หน้าไปทับหน้าไปทับหน้าไปหมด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  ทับมาทับมาทับมาสวยสวยสวย damage หัน damage ไปหน้า warp หัน damage ไปหน้า warp หัน damage ไปหน้า warp
ของเราเนี่ยเพชรกี่เปล่าเพชรกี่เปล่าโซนเนี่ยซ้ายล่างเนี่ย มายืนโซนหน่อย มาอาชีพกันนะยืนในกี่ อยากจะกี่ทับอยากกี่ทับไอ้ชายปัน ถ้าเกิดชายปันมีตี้ป่าวะ
อยู่ที่ที
ตีสี่
ไหนไหนไหน
User entered your channel.
เวทลงมาเวทลงมาเวทลงมา โอเค หน้าบ้านมันเติมอยู่ไหม
เติมอยู่
ใครแลนตรงโซนเราอ่ะถอยแลนไปอีกนิดนึงค่ะ
กูนี่แม่งอเนกประสงค์จริงนะ
ไม่เติมแล้วไม่เติมแล้ว เข้าไหนเข้าเข้าเข้ากดโบโบโบกดโบโบโบ หมูแรกว่ะ โบโบกดโบโบ
หมอ
โอ้
หมอเล่นฟีดใช่ไหม
โห
หมอเล่นฟีดไหม
เติมไหม อยู่หน้าบ้านเบิร์นอยู่หน้าบ้านเบิร์นอยู่หน้าบ้านฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด ฆ่าไปฆ่าไปไล่ทับมาไล่ทับมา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 เรื่อยๆทับมา ตบตูดมาตบตูดมาตบตูดมา กี่ส่งขึ้นมาหน่อยกี่ตามขึ้นมาหน่อย ทำไมมันต่อยเพื่อนได้อะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วใช่
หมดป้าหมดป้าหมดยังหมดยัง ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดมาจ่ออยู่มาจ่ออยู่ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด ทับไปทับไปทับไปตามไปเข้าไปในข้างในข้างในข้างในหมดหมดหมดดันออกมาดันออกมาดันออกมาไปหน้าบ้านตบเสกมันตบเสกมันต่อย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 เสกมันอะต่อยดิ ดันออกดันออกดันออกไหนตัวนึงอะในดงอะไปไปไปดันออกดันออก คายหมดคายหมดยืนอยู่ตรงรูยืนอยู่ตรงรูแคบก่อนรูแคบก่อนอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกโค้งแรกโค้งแรกโค้งแรกเยอะเยอะเยอะดันมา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  ดันมาดันมาทับให้หมดทับให้หมดหน้าบ้านหน้าบ้านทับให้หมด ปิดวาล์วซ้ายไว้ปิดวาล์วซ้ายไป ระวังมองต่อยนะใครอยู่ขวา
เมื่อกี้โดนมองไอ้มันกิ้งไง ต่อยฟันเต็ม
ใครเล่นกี่วะเทพว่ะ
โอเคสวยงาม
เก่งเก่งเกินไปละกี่ละ
ไอ้ดอก
เต็มเลย ไหลเข้าไปแล้ว
ทันปะทันปะ ไม่ทันเหรองั้นรวมหน้าบ้านรวมหน้าบ้าน
เข้ามาแล้วออกซ้ายได้ครับข้างซ้ายมีแลน
ออกซ้ายออกซ้ายซ้ายได้ซ้ายได้ซ้ายได้ชุดใหญ่ชุดใหญ่ ออกมาออกมาได้อยู่ได้อยู่
เออไม่ตัดดิ
ปิดหน้าบ้านปิดหน้าบ้านลง damage หน้าบ้านลง damage หน้าบ้าน ลง damage หน้าบ้านลง damage หน้าบ้านข้างหลังให้อีโอซาคุบวกไป ปิดหน้าบ้านไว้ปิดหน้าบ้านไว้ ปิดไว้ปิดไว้เออปิดไว้ปิดไว้ damage หน้าบ้านไว้โอเค ต่อยต่อยอีเลอะเทอะหน่อยมองเลอะเทอะหน่อย ดันขึ้นมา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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ดันมาข้างหลังดันมาข้างหลังโค้งโค้งโค้งทับไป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 หมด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 ทับมาทับมา ทับให้หมดทับให้หมดทับให้หมด ทับให้หมด อีกนิดนึงอีกนิดนึงหมดหมดหมด ออกมาปิดหน้าบ้านออกมาปิดหน้าบ้าน เอาไหนไหนวิ่งไปตีหินหน่อย ถ้าการบอกนะ
นิดเดียวมัน
ปิดไว้ปิดไว้ หน้าบ้านเบิร์นต่ออยู่นะเอ็มพายด้วยนะ
หาใครมาวอ
ตีเลยป่ะครับ
ตีได้ตีเลยตีได้ตีเลย นี่ค่ะ
ตาแดงออกมาแล้ว
บ้านเข้ามา เข้ามาออกขวาออกบนออกบนออกบนได้ออกบนได้เข้ามาเข้ามาเข้ามาตายเติมตายเติมตายเติม พร้อมพร้อมพร้อม พร้อมพร้อม เข้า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 ในเข้าในเข้าในเข้า
เอบี
เข้าไปวิ่งเข้าไป
ขอเอบี
ในแหลกมากครับ
เอบีหลังหน่อยแล้วปาดจะเพราะว่าโอตะกูต้องเติมเอาแท็บออกก่อน
ข้างหลังไม่ต้องแถบข้างหลังไม่ต้องแถบ
User in your channel timed out.
มันเข้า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 
เอต้มอยู่ไหนครับ
User entered your channel.
โอ้ยข้างหน้าเต็มเลยนะพี่
ได้เปรียบอยู่แล้วเรากันอ่ะ
มันเข้าแล้วนะมันเข้าแล้ว
มันเข้าไอ้มันโดนโบอ่ะทำไมอีบอลซ่าอ้าวอีดอกมันเปลี่ยนลูกกิ้วเหรอ กุยอ่ะ
เอายิงซื้อเหรอพี่
อะไรนะบอล
เอาคืนได้แล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้ใครโทรตามไปเท่เท่มายัง
เช็คอาการนิดนึงไม่ค่อย skill นะ เข้าไปเข้าไปโอเค
GGAB หน่อยครับ
สัตว์วาร์ปไม่ดูดเลยพี่ฮา เข้าไปเข้าไป
น้องหน้าวับอีไหนหน้าวับตัวไหนเปล่าปล่อยให้เพื่อนเออ หรือว่าเราไปต่อดีวะยากอะดีกว่า
หน้าบ้านโคตรเยอะพี่
แน่นๆไว้นะแน่นๆไว้นะ
บอกพี่บอยเราเริ่มแตกไฟทุกคนนะครับ
เฮ้ยไหนหน้าวับหายอะเราไปไหนปิ้น
หลุดพี่หลุดแป๊บ
เฮ้ยไหนไหนเราไปไหนตรงมา ตาแดงตีอยู่แป๊บนึง
เขาไม่อมก่อนนะครับ
ไอ้นินเตรียมวับวับไปเลยนะวับทิ้งไว้เลยนะซ้ายล่างก่อน
หน้าบ้าน
บ้านแตกมันจะได้หมด
บ้าน
เขาตีอยู่ไหมพี่
ตอนนี้ปิดธงอยู่ครับ
ไม่ตีหินอยู่
ตีอยู่
ได้
ถ้าแตกนี่มันวิ่งออกันเข้าเราเสียเปรียบนะครับ
หน้าบ้านเยอะมากนะ
ไม่กันไปก่อน
หน้าบ้านเยอะนะครับ
เหรอคะ
ไหนเราหายหมดอ่ะหายไปไหนหมดไม่รู้
ไปไหนเราทำไมไม่อยู่หน้าบ้านอ่ะไปไหนกันอ่ะไหนเราอ่ะ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
ทำไมมันดูน้อยๆอ่ะ
แตกนะครับ
ต้องดูว่าเขาจะเล่นยังไง
ไหนเหลือที่หนึ่งอะพี่
เหมือนเขาจะอมอ่ะ
อ๋องั้นก็คงปิดธงให้อยู่อะ
จะอมจะอมเราจะอมเราจะอมแป๊บนึง
ฟังนี่นะ
เอ็มพาย
เอ็มพายอาชีพอะไรวะมองไม่เหรอ เก็บที่น่ะเอ็มพายต่อยไปเลย
ดิสเกลหน่อยครับ
ดิสมันครับ
ดิสเกลหน่อย
เคลียร์ไปเลย
อ๋อ
อมชั่วโมงกว่าเลย เราจะยอมวัดไหมอ่ะ
ไม่ใช่ ถ้าเกิดตีจังหวะเนี้ย คือเราพันเราหลุดหมดไงเราจะหน้าบ้านเสียหน้าบ้าน
แป๊บนึงรอตาแดงเติมมา set zone ก่อนแป๊บนึง
คนที่อยู่ข้างใน เข้าไปเอง
โอ้โห
โอ้ตันเลย เข้าไม่ได้
เข้ามาพยายามเข้ามาพยายามเข้ามา
กดชิปเอากดชิปเอาเข้าได้แล้ว
ได้แล้ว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 
โบนาวับเหมือนเดิมไอโบนาวับเหมือนเดิม
เข้าไม่ได้
กดชิปกดชิปแล้วกดชิปตัวหน้าว้าไปเลย
เนี่ยเข้าไม่ได้กดเข้ามาข้างหลังสุดตอแล้วก็วิ่งเข้าไปไม่เห็นมันตอ
ผมคนอยู่หน้าวัง
วิ่งมาสุดตอแล้วเข้าไปเลยทีเดียวเข้าใจไหม
ค่อยๆค่อยๆค่อย
กันหนอนเลยที่หาย
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เออมันเข้าไม่ได้อีดอกดีสวยงาม
ไม่ของเราง่ายอยู่แล้ว เราเข้าไปเราไม่โดน damage
ของมันไม่ต้อง
นี่ก็อ่านดราม่ารออีดอกเตรียมเสร็จมาม่านะคะ
บ้านเลสไม่มีคน
ฮะ บ้านเลยนะ
บ้านเลสไม่มีคน
ไม่มีเลยเหรอหน้าบ้านอ่ะ
เห็นไพเรตบอกว่าไม่มีคนอ่ะพี่
ใช่ตายเหรอไปเชื่อปะ
เออแพ็คไว้แพ็คไว้
มาของเรามาของเรามาโซนขวาล่างเร็วซ้ายล่างขวาล่างวะ
เรา set zone เหมือนเดิม set zone เหมือนเดิม
ไปโซนมาให้มันอยู่ที่เดิมอ่ะของเราอ่ะเห็นไหมกระตุกคนข้างล่างเห็นไหม
เออแล้วก็ใครที่ arrow อยู่หน้า warp ก็ไปเหมือนเดิม
บ้านกีตาแดงนี่เก็บเท่าไหร่ตอนนี้
ถ้าตี
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
เดี๋ยวลองนี่มันอยู่ที่วัดเล็กด้วยพี่
เดี๋ยวไปตีล้างเห็ดได้ค่ะ
ตีไม่ยากหรอกบ้านหลังนั้นอ่ะมันปิดยากเพราะว่ามันเข้าได้สองทาง
ตีทิ้งยังอ่ะพี่หรือยัง
ตอนนี้
ยังยังเดี๋ยวต้องไปล้างเห็ด
ใครว่างมาสองบ้านแล้ว
นะคะ
แต่ผมไปให้
ป่ะ
หลังโน้นนี่อินดี้เขากันอยู่เหรอครับ
บ้านนากา
นอน
ชุดเมื่อกี้นายล่วงบานเลย
แต่ไปไวหน่อยแต่ไปไว
ตามไม่ขึ้นเนี่ยสอง
แต่ไปไวแล้วมาเข้ามาเข้าหน่อยมาเข้าหน่อย
ดิดดิดดิดมองหมดแล้วมองหมดแล้ว ดิดดิด
เฮ้ย
เลือดเลือด
มาเลือดไหนไหนหน้าวาร์ปเราดูเลือดดิ
ตามไม่ขึ้น
มันขึ้นกี่ได้มันขึ้นกี่ได้ไม่แรงไม่แรงที่อยู่ไม่แรงไม่แรงไม่แรง
มาต่อยมองมาต่อยมองมองหลับมองหลับ
แรงได้ได้
ทำจุดบัง
สวยงามสวยงาม
เลือดต่อยเลยเลือดต่อยเลยตายเติมมาไวตายเติมมาไว
พี่บอยต่อยเลยข้างบนเนี่ย
แก้แมงวัน
ต่อยดีต่อยดีสองตัวรออะไร
ปากกาอีกแล้ว
จบแค่นั้นแหละ
เจอพลัง
มาเติมเติมเติม
เขาจุดบัง เป็นคิวเดียวเสียวได้นะครับ
แอดติดตามแอดติดตามระวังมันปิดลูกกิว
โดดเข้าออกดูคนหนึ่งดิว่ามันเข้าไม่เข้าเราบอกเลย
สองคิวนะครับจอเราอยู่อะ
ต่ออยู่เหมือนเดิมนะ
ไอ้นี่แอโร่ไอ้นะปาล์มอยู่ปะเนี่ยเงียบวะ
ตาแดงเข้า
อู้มาแอโร่หน้าวาร์ปได้ไหม
ตาแดงมาต่อยหลังนะ
เออ โอเค มานิดหน่อยมานิดหน่อย มานิดหน่อยมานิดหน่อย
เด้งหรือเปล่า
มันต่ออยู่ชุดใหญ่นะต่อชุดใหญ่นะชุดใหญ่นะเข้าแล้วนะเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้วชุดใหญ่ชุดใหญ่
ในดงพี่
เลือดเราปั๊มด้วยดิปั๊มด้วยปั๊มด้วยอย่ามืออย่ามืออย่ามือโอ้โหไหนเราตายแบบพลังมากเลยอ่ะ
มาต่อยมาต่อยมันหลับแล้วเนี่ย
บายบาย
เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
โบไว้โบไว้โบไว้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หน้าบ้านอะไรอย่างนี้แต่มันก็พอใจเองแหละ
พี่ทีพี่ทีพี่ที
เฮ้ยใครอยู่ในดงนี้อ่ะ
ไนตี้หนึ่งพร้อมนะไนตี้หนึ่งพร้อมนะ3 3 3ดันออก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 
สองอยู่ไว้ที่สองโมง
แรงแรงไม่ได้ใส่นี่กันฟอสออกมาเหรอ
พี่ว่าถ่ายคลิป
ขอขึ้นเอดีหน้าวาร์ปให้หน่อย ไม่ขึ้นมาแท็กเอดีหน้าวาร์ปให้ขึ้นมา
เซฟตี้เซฟตี้แมงวันด้วย
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว เฮ้ยมันแรงนี่วะ ลบแล้ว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 ปั๊ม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 
แก้เบสแมงวัน
ที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่ไม่แรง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 
ไม่นะ
ที่อยู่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 ไม่แรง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 
เตะไหมต่อเตะมันนี้ต่อเตะมัน
เอาที่มันอยู่
มาต่อยเสกมาต่อยเสกหน้าวามาต่อยเสกหน้าวากูโดนลุมอยู่กูโดนลุมอยู่
เบส
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เยอะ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 
มาที่ตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงทางซ้ายอีกตัวนึงทางซ้าย
เติมเยอะเติมเยอะ
ต่อยเลยมันไล่ไม่ได้
มาต่อยมาต่อยขึ้นมาต่อยขึ้นมาต่อยขึ้นมาต่อยต่อยเสก
แล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่มันยังอยู่
ตายตาย
แล้วโดดไป
ไม่ได้เลย
ปัดฉันหน่อยฉันติดหลับฉันติดหลับโดนทุก skill อีดอก
โอเคไปแล้วนะครับ
ที่หนึ่งออกที่หนึ่งออกออกออก
ที่สองอยู่ที่
แรงให้แล้วแรงให้แล้วโบให้หมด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 ทำมาอีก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 
ช่องสองมันแรงอยู่นะพี่
ทับมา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 
แอนส่งมาหน่อย
อะไรอะไรอะไรอยู่ทางขวาอยู่ทางขวาบวกกับนี้มันอยู่
แลนส่งเพื่อน
หมดแล้ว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  โดนมันลุมอยู่โดนมันลุมอยู่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่แรงนะ
อะไรมันถึงยิงแล้วติดใบอ่ะ
ทำให้หมดทำให้หมดทำให้หมดแลแล้วแลแล้วแลแล้ว
มองติดดำเนี่ยพี่
แลนไหนนี่
ต่อยมัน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 กูโดนต่อยแล้วเนี่ยอีหรอ เข้าที่หนึ่งกลับที่หนึ่งกลับพอประมาณพอประมาณกลับมากลับมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่
ไอ้วางไฟดีมากเลยอ่ะนี่ต้องหาคนเล่นอาร์ติมิสแล้วเนี่ยเมื่อกี้อาวุธมัน
ก็บอกแล้วว่ามันต้องมีเสกวอ
วางลูกน้อง
ไฟยังไงก็ไม่หลุด
ผมวางไฟเมื่อกี้ไปอ่ะแม่งแตกหมดแล้วอาวุธอ่ะ
เฮ้ยเข้ามา
เติมมาเติมมา
ดีออกจ่อหน้าวัดระวังด้วยมาแตกแน่นอน
คิวยิ่งใหญ่
ไม่หันไปเดียว
มันต่อยตายแล้ว